เอาพนักงานมาแท้นี่เพิ่นนำมาอยู่นะเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับป้าด ปิดมิดเลยตัวนี้เนาะ
ไม่ได้เอาเอง
นี่ลุงปางกับลุงศรีก็ ปิดขอบเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง กันฝนสาดเนาะลุงศรีเนาะ
ครับ
อืมสุดยอด
ครับ
ฝ้า ตัวนี้ก็
หลังคากับกดโล่งแล้วหลังคากับ
ทดลองอะไรมันวะ
ครับ
ค่ากินข้าวแล้ว
อืม เหตุเกิด โดยไม่คาดคิดนะครับ
รอเบิ่งอยู่ที่หัวใจบ่บ่มีคนหัว ของช่างเดี่ยวครับพาน
ผ่านบ่
ช่างเดียวเห็ดนะพาน
นี่
อาจารย์ แต่มันหัวมันด่างแล้วฟ้า
แค่นี้จะขึ้นไปดูเท่านั้นล่ะ
ครับ
ขึ้น
เด้ยังเขาอัน ในห้องส้วมเธอเฮือนเด้
มัน มันเงิน
น้ำมันไหลเข้าในห้องในในในห้องครัว
มัน
นะครับนะ
ธรรมดา
ของเขาเห็ดนะครับของเขาที่เขาเห็ดแล้วเราเนี่ย
เออ
นี่มันเรื่องของ
เออ
เดี๋ยวนี้ก็ยังเตะคน
เรื่องของเขา
ที่เตะคนในห้องส้วมนะในห้อง
อันนั้นมัน
จากเราให้เขาแก้ให้เรา
ครัวนะ
นี่คืองานฝ้าเพดานนะครับบางทีก็ งาน โครงนี่ก็ปิด กันฝนสาดนะครับ ด้านนี้ก็ ปิดมิดชิดเรียบร้อยแล้วยิงแผ่นเลยเป็นบ่ ยิงแผ่นสมาร์ทบอร์ดใส่เป็นบ่
ครับมันเป็นครับอัดนี่นะ
อ๋อครับ ข้างนอกจะเป็นยิงอลูซิง หรือเมทัลชีตนะครับ
รู้รู้
เออ
บ้าหรือเปล่า นี่ออกมาเนาะ
อืม
เป็นหูน็อตนะก่อนเออ
เอาคนมาก่อนมันทอดเองวะทอดขึ้นก่อน นี่วะ
อืม
ขึ้นเราเนี่ย นี่ที่ไปเลยไปเลยเลยสายเป็นไง นี่เลยโคตรพยามันนะ เออ
นี่ก็คืองาน ทำ จั่วนะครับ
เป็นแผ่นเลย
ข้างบนก็ยิงแผ่นกันสาดเรียบร้อยนะครับจั่วกันสาดนี่
มันก็อ่านอีกคนนะเพื่อนนั่นอยู่นะ ว่าจะเอาไปตั้งอย่างนั้นในนอก
เพื่อไม่ให้ฝนสาด บันไดนะครับ ปิด
อ่าน เขาจะบอกมันขึ้นมาไว้ มันใจนะอาจจะไปตั้งมันในห้องมันเดิน
เนี่ยเอามาพอ
ดูว่า
นี่บ่ ได้แล้ว
อืม
อืมเดี๋ยว เอามันเลยเอาลงบ่ ลงบ่นี่
เล็งเป้าเล็งเป้า
เอ้า
ใส่ขอบข้างมันแล้วก็สบายนะลุงศรีเนาะ
ครับ
มันก็คนบ่ซาแล้วเนาะ
เอาตัวนี้เลย เราคือเก่านั่นแหละ
ด้านนี้ก็ใส่ แผ่น กันสาดเรียบร้อยแล้วครับข้างบนก็ใส่กันสาดเรียบร้อยนะครับ ตรงที่เป็นช่องนะครับ รับประกัน
ตัวนี้แล้วทางเดียวตัวนี้ครับ
ทดลองเรียบร้อยแล้ว
ยังตัวนี้เราพระเดี๋ยวนี้ฮะ
อ๋อกระเด็นมานี่วะ
ครับกระเด็นมาพี่เบิดเลยเลยนี่
ยังแหละ
อืม
เอามันเจืออยู่บ่อยากเหยียบกระเบื้องนั่นกระเบื้องนั่นแตกอยู่นี่
มันมัน หลายมืออยู่อยู่นี่
ยดลงมาเลยมันก็ กระเด็นมาเนาะ
ครับ ใช่ไหมอันเอาผ้าผ้าม่านลงมาปิดมันก็เปียกเบิดอันนี้กัน ไกล
อืม
เหยียบคือก็
นี่คือเก่า
ตรงนี้นะครับ ลุงศรีกลัว เวลาฝนตกมันจะกระเด็นขึ้นมา ห้องนี้นะครับ มันผมว่ามัน
มันปิดมันที่แล้วทางเดียวเนาะ
ปดปดแล้วก็ โค้งเล็กขึ้นมาจังน้อยนะครับให้มันวิดปลายตัวนี้นะครับปลายอัน ปลายกระเบื้องนี่นะครับ
ตัวเทิงคนได้ครับเทิงคนได้ผมผมคนได้ผม
วิดปลายกระเบื้อง ตัวใดครับ
ผู้เทิงพร้อมตัวนี้พร้อมในสองล็อก
มันเป็นช่องผักแล้ว
สองผักแล้วครับ
ตัวนี้ก็เอาครอบนี้ออกโอ้ครอบออกอะไรเนาะ
ครับ
ยิงเอาเล็กนี้เอาเล็กนี่ยิงเสริมออกมาครับให้มันวิดครอบ
บ่ได้แล้ว เอาเล่นเขาเอาเล่นเขาในอย่างเดียวเอาเล่นเขาในหลังคาหลัง
นี่ นี่ผมว่าเอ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 าสิเอาเอาซิงสอดเข้ามาที่นั่นโดนนั้น ปลาลมปลาลม มันแล้วหักไทหลังกระเบื้องก็ยิงลงกับหูเก่าเขานะนะ
ตัวนี้ตัวนี้แค่มันวิดปลายนี่จะสิบสิบห้าเซนก็พอแล้วได้แล้วครับ
อันนี้กระทะได้ครับนี่กระดาษเส้นเขายังไม่ได้ ตัวนี้กระดาษนี่
ตัวนี้วะ
ครับมันได้สายคาลงมาเต้นเลยแหละ
เต็มหมด นายฮะเต็ม
นั่นแหละเบ้อให้มันวิดชายคาตัวนี้นะนี่
ตัวนี้อีกแล้วนี่นี่ตัวนี้อีกนี่นี่นี่เต้นของพี่อีกนี่
ตัวพี่
พี่อีกนี่นี่นี่สำคัญนะ
มันก็
มันเป็นอีกอย่างนึง
ถ้าถ้าสั้นก็
มันสิปิดหมดพี่เลยผมว่าดิ
ปิด
พี่
ยาวเลยครับ
ครับนั่นแหละ
อ๋อต้องปิดหมดเลยครับตรงนี้ครับ
บ่ได้พูดไปเลยบ่ได้
ตรงช่องว่างเลยครับ แม่นลีมันเป็นนั่นนะเนาะ
ครับ ท่อนนั้นต่างหากท่อนนี้มาเรื่องเดี๋ยวมาพูดกับพูดเลยครับ
อืมแม่น สั่งเล็กนิ้วสองมาก็ ตั้งโค้งใหม่แล้ว
ว่า
ตั้งโค้งใหม่ยิงแผ่นลูซิ่งตัว ตัวในตัวนอกอะ ลูซิ่งอีกก็ได้มันยังงาม
งามผัดมัน ตรงรอนน้อยนะมันหักง่าย
อืม
ตรงรอนน้อยตอนบางที่ มันแมวนะครับ
อืม
ตรงสั่งสำนั้นเทรอนนี่หาแข็งมันที่กระโปดมามันยาก
ครับ อืม
ตรงรอนน้อย
โอ้ ได้ง่ายๆอยู่
ได้อยู่แล้วผมเห็น
ตอนนี้กำลังแก้ปัญหานะครับ งานเข้าแล้วครับ จุดนี้นะครับ
นั่นแล้ว
ฝนตกจะคา
ตรงรอนนี้
เออตัวนี้แหละ
นี่สุดยอดนี่
เออเอาตัวนี้มายิง
แข็งคือกันนี่ตัวนี้นะ
สร้างตัวนี้มายิง
เพราะมันสอดเข้าไปง่ายนะครับ
ครับ
ไปในพัดลมง่าย
เนี่ย
พอหักเบะมันก็ง่าย
ชายคา ช่องว่างตัวนี้นะครับ อืม
แก้ปัญหาไปเรื่อย มีแบบมีแปลนแก้ปัญหาไปเรื่อย
ปัญหามีไว้แก้ ถ้าไม่แก้ เดี๋ยวจะแย่ตลอดไป
เป็นตัวนั้นที่ตามตัวนี้อ่านไปจน มันก็เลยช้าเนี่ย
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับ ทำฝั่งนี้เสร็จ ก็ยัง ฝั่งนี้นะครับ ก็ต้องแก้กันต่อไปนะครับ ไม่งั้นนะไม่เกินปีหน้านะครับ ไม้ก็จะผุ พึ่งฝนแรกปีนี้นะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ